ที่ทักกรี๊ดหนักแตกหวงและแหละดูออกหลังจากวิวนรสแซ่บๆออกสื่อและล้มขั้นหน้าและ ลุคนี้ชัดใจแฟนๆล่าสุดอย่างหนุ่มเจฟนั้นก็ได้ออกมาออกหูว่าหึงหึงจนอาการไหวไม่อยู่และเมื่อสาววิวนรสนั้นได้ลุคแซ่บๆชอบเปรี้ยวๆเป็นสายเดี่ยวและปล่อยเผยให้เห็นหน้าแผ่นท้องอาบจนแซวสนั่นว่า ลุคนี้คอมเมนต์กันกับหวานใจที่เกิดหึงจะออกปากเอ่ยว่าถึงหึงลงจริงๆดีว่าทำให้โชว์พุงกับเสื้อสั้นๆและเสื้อสองตัวและ เก็บ กันต่อไปนั้นก็ไม่พอดีก็พอดีตัวและแหละค่ะ ข้างหน้าน่ารักจะตายหึงหึงกันหรือเปล่าอาจจะดูออกจริงๆและ ไม่น่ารักจริงๆพูดหรอและใช้นะคะหนุ่มเจส